ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานค่ะ วันนี้พาพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ มาพบกับหนุ่มหล่อของซุ้มท่าทรายค่ะพายภูผานะคะ วันนี้ก็อยู่กับควรตาลค่ะ อ้าวควรตาลวันนี้ควรอ้วนไปไหนคะ ไปทำธุระนะคะ เลยได้ควรตาลนะคะ มาเป็นม้าสำรอง ช่วยดูแลพายภูผาและพังโบวี่ค่ะ ควรอ้วนไปทำธุระนะคะ ยังไม่กลับนะคะ เลยให้ควรตาลนะคะ มาดูแลพายภูผาเก็บขยะ เอาลงน้ำด้วยไหมคะควรตาล เอาพายภูผาลงน้ำ พังโบวี่ลงน้ำนะคะ ควรตาลนะคะ ก็ไม่ใช่คนบ้านทาราชนะคะ เป็นคนแถวสตึกนะคะ แต่ได้มาเจอกับควรอ้วนนะคะ เลยรักช้างค่ะ อยากมาเลี้ยงถึงไม่ได้เงินเดือนเงินอะไรนะคะ ควรตาลก็ทำค่ะ ใจรัก เดี๋ยวเราจะไปถามควรตาลก่อนนะคะว่าเป็นคน บ้านอะไรทำอะไรนะคะ ถึงได้มาอยู่กับ พายภูผาพังโบวี่ได้ค่ะ ค่ะ ก็เก็บ ขยะพายภูผาก่อนนะคะ ถึงจะได้ไปเก็บขยะของพังโบวี่ค่ะ มาดูวันนี้จะพามาดูชีวิตของควรตาลค่ะ พังโบวี่จ้าสวยๆหน่อยละเร็ว จ้าสวยๆให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็ว เสียงเสียง เสียง อืมทักทายพี่พี่ เอฟ ซี หน่อย ค่ะ มาดูชีวิตควรตาลนะคะ โอ้โห ใช้มือเลยเหรอคะ โอ้โห ใจรักมากเลยค่ะ เก็บขยะ ทำไมไม่ใช้อันนี้คะ ที่ตักนะคะ เพราะอะไรคะ อ๋อ มือสะดวกกว่าใช่ไหมคะ เพราะเราทำด้วยใจค่ะ ค่ะ อืม ถ้าไม่รักทำไม่ได้นะคะ เก็บ เก็บ เก็บอันนี้ก่อนใช่ไหมคะ ถึงเก็บ เศษใช่ไหมคะ ค่ะ ก็หลังจากทำความสะอาดพังโบวี่ เอ่อ พายภูผาเสร็จนะคะ ก็มาทำความสะอาด ให้พังโบวี่ค่ะ นี่คือชีวิตของควรตาลนะคะ แล้วเราจะไปถามควรตาลก่อนนะคะ ว่าเป็นมายังไงนะคะ ถึงได้มาอยู่กับ พังโบวี่ค่ะ แต่จะบอกเลยนะคะ ควรตาลไม่ใช่คนบ้านทลาดนะคะ กินอะไรคะ อยากกินอะไร เหมือนเดินมาจะขอเลยค่ะ จ้าสวยๆ เดี๋ยวเราไปถามควานตาลกันก่อนค่ะ ควานตาล ขอถามหน่อยได้ไหมคะ ควานตาลไม่ใช่คนบ้านทราบเนาะ เป็นคนที่ไหนคะ อ๋อ เป็นคนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ต้องเดินทางมาทุกเช้าเลยใช่ไหมคะ เพื่อมาช่วยคนอ้วนใช่ไหมคะ อ๋อ ถอยก่อนลูกถอย เดี๋ยวไปถามใกล้ๆก่อนค่ะ แล้วเป็นมายังไงคะถึงได้มาอยู่กับคนอ้วน
รักช้างครับ
พูดดังๆหน่อยค่ะ คน
รักช้างครับเลย อยากมาเลี้ยงครับ
อ๋อ รักช้างอยากมาเลี้ยง ไม่ได้อะไรก็ช่างใช่ไหมคะ ให้แต่ได้เลี้ยงใช่ไหมคะ อืม แล้วแบบต้องไปกลับทุกเช้าเย็นเลยเหรอคะ
ครับผม
อะไรนะคะ
ครับ
อ๋อไป
ไปกลับตลอดครับ
ไปกลับทุกเช้าเย็นนะคะ บ้านก็ประมาณ ยี่สิบโลได้ไหมคะ ระยะทางยี่สิบกว่าโลนะคะ คนตาลต้อง มาเช้ามาเย็นค่ะ เพื่อมาดูแล พังโบวี่นะคะ กับ พายภูผา เก็บขยะเสร็จก็ เก็บขยะเสร็จเอาช้างกินน้ำเสร็จก็ถึงจะกลับบ้านได้ใช่ไหมคะ ประมาณเกือบสองทุ่มเนาะ ตอนเช้าก็มาตีสี่ใช่ไหมคะ อ๋อ ตอนเช้าก็มาตีสี่นะคะ ถ้าวันไหนไปเกี่ยวหญ้าก็มาแต่เช้ากว่านี้หน่อยเนาะ ตีสามค่ะ ตีสามครึ่งนะคะ ตามที่หนูเห็นชีวิตควานตาล ใช้ง่ายค่ะ บางครั้งควรลอยไม่สะดวกก็ฝากฝังกับควานตาลไว้ค่ะ พังน้ำหวาน ดูแลได้หลายเชือก เพราะน้องเขา ทำด้วยใจ ไม่หวังอะไรค่ะ เหมือนพังโบวี่อยากกินสับปะรดเลยค่ะ อืม สวยสวย ค่ะ ก็เก็บขยะรอคนอ้วนเนาะ แล้วก็เอา พังแม่โบไปลงน้ำก่อน
ครับ
อ๋อ ถึงจะได้เอาภูผาไปช่วยคนอ้วน ค่ะ ทำอย่างนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
ทำทุกวัน
ครับ
อ๋อ ควานตาลของเรา วันนี้ก็ไปแห่งานมาเนาะ
ครับไปแห่งานช่วยพายหนุ่มสีครับ
อ๋อแห่งานช่วยพายหนุ่มเสก ค่ะ อ่ะทำทำค่ะ
ครับ
จะได้เสร็จจะได้เอาช้างกินน้ำมันมืดละ แม่โบก็กินเก่งนะคะ
กินได้ทั้งวันครับ
อืมอันนี้ก็แยกขยะไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ อู้น้ำก็ขึ้นนะคะพี่น้อง น้ำขึ้นเนาะควานตาล
น้ำขึ้นมากครับ
อืม แต่เราก็อยู่ที่สูงนะคะไม่ต้องห่วงค่ะว่าจะท่วม เราอยู่ที่สูงค่ะ ต้องเก็บให้สะอาดเลยนะใช่ไหม
ครับถ้าเก็บไม่สะอาดก็จะไม่ค่อยกินอาหารครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าหน้าฝนแบบ ถ้าเราไม่เก็บไม่สะอาดมันก็จะเป็น เศษเนาะ ติดเราต้องดึง
แล้วเขาก็จะไม่ค่อยกินอาหาร
อืม ค่ะ นี่ก็เป็นชีวิตนะคะ พังแม่โบใครๆก็เข้าได้ค่ะเด็กก็เข้าได้ใช่ไหมคะควานตาล นิสัยดีค่ะ เก็บ แยกสัดส่วนแยกชิ้นค่ะ เป็นช้างที่นิสัยดีจริงๆนะคะดูค่ะเล่นค่ะ โอ้โห ดูนะคะดูพังโบวี่เล่นนะคะ ห้าสาม ค่ะ ก็ฝากช่อง พายภูผาพังโบวี่ด้วยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใด ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ หนู หนูชอบควรตาลเก็บมือนี่แหละค่ะ สงสัยอันนี้ไม่สะใจใช่ไหมคะ ที่ตักขยะไม่ทันใจ อืม
ไม่เร็วมือครับ
อืม จอดจอดค่ะ ไปไหนคะ
ได้ไปให้ช้างจ้า
โอ้จ้า นี่คือพายประกายแก้วนะคะ เจอตลอดค่ะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ฝากช่องน้ำหวานนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นแรงใจนะคะ ให้ควาญหลอยได้ทำคลิปดีๆ ให้ หนูได้ทำคลิปดีๆ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ได้ฟังได้ชมกันค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ